แต่ถ้าคิดว่าตรงเนี้ย มันไม่ได้ยุติธรรมสำหรับเรา หรือถูกรังแกนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเอกชนเอกชนก็ดีนะครับเรายินดีให้คำปรึกษาด้วยความจริงใจและผมก็เชื่อนะครับว่า ถ้าท่านได้รับคำปรึกษาจากเราท่านจะรู้ว่าเราสื่อสารแต่ให้ท่านฟังเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าจริงใจหรือไม่จริงใจ นะครับก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้เท่าที่ความรู้ความสามารถมีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่บนฐานของความเป็นจริง นะครับเรียกกันง่ายๆว่าอะไรที่แนะนำแล้วท่านมีความสุข แล้วนะครับแล้วท่านไม่มีงบประมาณไม่มีเงินเรายินดีช่วยแต่อะไรที่มันเป็นการค้ามันเป็นเรื่องของอาชีพมันเป็นวิชาชีพของเราเนี่ย มันมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเรียกว่ามีค่าอ่านะฮะอันนี้พูดกันตรงๆว่า
ใช่ครับเพราะ เพราะทนายก็ต้องใช้เงิน
<laughs> ส่วนหนึ่งนะครับว่าเอ่ออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ที่ที่มันสามารถช่วยกันได้เราก็ช่วยกันไปแต่อะไรที่เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายก็ก็ต้องว่าไปตามนั้นเนาะ
นะครับ ครับ
ก็เข้าใจด้วยนะครับไม่ได้ว่าเอ๊ะเป็นคนดีไม่เอาฟรีทุกอย่างไม่ใช่ครับอะไรเสียตังค์เสียตังค์อะไรไม่เสียตังค์ไม่เสียตังค์ท่านแนะนำได้
ครับ
ต้องเล่นอย่างนี้ครับผม